สวัสดีครับวันนี้วันที่ 8 นะครับ ตุลาคม 2565 นะครับวันเสาร์นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมตัวล้อของ Pro Build นะครับไม่ใช่ Pro Build ล้อของยี่ห้อ Boom Racing นะครับ เป็นตัวที่ เป็นแบบคลาสสิกนะครับ เป็นล้อแบบคลาสสิกคือ หน้าตามก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แบบนี้นะครับ หน้าหลังนะครับไม่เหมือนกันนะครับหลังมันจะแบนๆนะครับข้างหน้ามันก็จะมีตัวดุมเป็นสีทองทองยื่นออกมานะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น ล้อแบบคลาสสิกมี2สีนะครับก็จะเป็นสีโครเมียม กับสีดำนะครับที่ออกมา ก็เขาบอกว่าล้อแบบนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ที่เป็นฝาลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นขนาด 1.5 นะครับ ของ Boom Racing ถ้าเป็นล้อคลาสสิกแบบนี้ของ Boom ไม่มีนะครับมีแต่ 1.5 นะครับ อันนี้ก็เป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเราจะพามา ดูนะครับว่ามันมี รายละเอียดในการ ทำยังไงบ้างนะครับคืออันเนี้ยมันสามารถที่จะ เปลี่ยน รูปแบบของหน้าฝาตัวฝามันได้2แบบนะครับเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้ก็คือแบบว่าแบบเรียบแบบหรูหน่อยนะครับก็คือมีสีทองมีดุมข้อที่ครอบดุมนะฮะและอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ นี่แบบนี้ แบบตัวที่มันเป็นเรียบๆนะครับเหมือนล้อที่ออกมาจากโรงงานนะครับ เป็นล้อที่มีน็อตยึด6รูนะครับ โชว์น็อตด้วยนะครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับว่า มันจะปรับได้ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับตัว ล้อใกล้ๆนะครับว่า มันมี รายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว ก็ ลักษณะล้อจะเป็นแบบนี้นะครับ นี้เป็นล้อหน้านะครับล้อหน้าก็จะมีดุมมีลักษณะเป็นดุมแบบนี้ สีเหลืองๆนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่า ใครเคยเห็นของวอนเนี่ยมันจะเป็นดุมลักษณะเป็นของวอนเลยแต่อันนี้ไม่มีโลโก้วอนนะครับถ้าเป็นของ RC4 จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นโลโก้วอนฮะอันนี้เป็นสีทองนะครับ ด้านหลังนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นวัสดุก็คือของมันก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม แล้วก็ความกว้างเนี่ยความกว้างของแหวนกลางเนี่ย ก็คือ 25.5 มิลนะครับ ความกว้างของแหวนกลางตัวนี้ 25.5 นะครับ มีโลโก้บูมด้วยนะครับ แล้วก็ รายละเอียดของมันก็มีเยอะนะครับอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆเป็นจุกเติมลมนะครับเป็นสีเงินๆเนี่ยก็จะมี มันเป็นมีลักษณะเป็นคล้ายๆเหมือนจุกเติมลมเลยนะครับแล้วก็มีความเหมือนมากนะครับอันนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น offset 3 มิลนะครับ offset 3 มิล ใช้ดุม 12 มิลนะครับตรงนี้ข้างหลังนี่นะครับ12 มิล แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าใน ล้อเนี่ยมีแบ่ง ออกได้เป็นกี่ชิ้นนะครับที่เขาให้มานะครับก็คือตัวล้อนะครับก็จะมีแหวนกลางนะครับ1อันเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 ชิ้นเลยนะครับ มันจะประกอบมาลักษณะนี้นะครับ นี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้ เอาไว้ยึดเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้น็อตตัวนี้นะครับ M2.5 นะครับ มีมาให้10ตัวนะครับ M2.5 แล้วก็จะใช้ตัวหกเหลี่ยม เบอร์2นะครับไข เพื่อยึดด้านหลังนะครับ อันนี้ด้าน หลังอันนี้ด้านหน้านะด้านหน้าเนี่ยก็ที่ไฮไลท์มันก็คืออยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่าถ้าโดยปกติเนี่ยมันจะเป็นหน้าเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถอดนะครับมันก็จะมีวิธีถอดก็คือปกตินี้มันก็จะอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะยึดตรงนี้จะมีรูน็อตอยู่6รูนะครับ6รู ก็จะยึดอยู่กับตรงนี้นะฮะ ยึดอยู่ตรงนี้ ปุ๊บเราก็ ใช้น็อตเบอร์ M2 นะครับ M2 6 ตัวนะครับยึดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็น ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วเวลาไขแล้วก็ ไขเข้าไปแบบนี้ หมุนเข้าไปเลยนะฮะ หมุนเข้าไปซึ่งเขามีเครื่องมือนี้มาให้ด้วยเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ เวลาหมุนก็เราก็หมุนประมาณนี้ ก็ใช้สอดเข้าไปเลยมันจะมีร่องพอดีนะครับ ก็หมุนคลายออกมาเพื่อที่จะเอาตัวฝามันก็จะออกมาทั้งยวงนี้นะฮะ ออกมาอย่างนี้เลยอันนี้หลังจากใส่เสร็จแล้วนะครับเป็นแบบนี้ แล้วเราล็อกเราก็ล็อกก็เข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ นี่มีเครื่องมือพิเศษให้นะครับ สำหรับอันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้เป็นหน้าแบบเรียบๆอย่างนี้นะครับ ก็มีวิธีก็คือ เราก็ หมุนเราแกะออกมาใช่ปะ คลายก่อนนะ คลายออกมาเสร็จปุ๊บ
ระหว่างการทำงานที่จะทำให้คุณสนุกกับงานได้มากขึ้น
คลายออกมาใช่ไหมครับนี่มันเป็นแบบนี้แล้วก็คลายน็อตด้านหลัง6ตัวนะครับออกมา เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะหลุด ออกมา จะเป็นแบบนี้ เนี่ยพอคลายข้างหลังเสร็จปั๊บ ตัวนี้ก็ จะหลุดออกมานะครับ หลุดออกมาเสร็จปุ๊บฝามันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็เอาน็อตเนี่ยน็อตอันนี้ M2.5 นะครับเขามีมาให้2สีนะครับก็คือ1สีเงินนะครับกับสีดำนะครับ ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับเราก็น็อตร้อยตรงนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาตัวเมียที่เขาให้มาเนี่ย ไขข้างบนนะครับ ซึ่งพอไขเสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ เรียบร้อยพอเราไขเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะล็อกปุ๊บเนี่ย เครื่องมือพิเศษเนี่ยจะมี2ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เนี่ย เอาไว้ไขกับตัวนี้ ตัวนี้มันจะล็อกพอดีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่มี6ช่องเนี่ย6รูเนี่ยเอาไว้ไขกับ ตัวที่ กระทะที่เป็นแบบเดิมๆบ้านๆนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะลงล็อกตัวน็อตพอดีเลย จะทำให้ไขให้แน่นได้นะครับ ไขเข้าไขออกได้นะครับ ไขให้แน่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบล้อ เหมือนรถโรงงานรถแบบบ้านๆนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้รถที่มีล้อที่ค่อนข้างจะหรูหรานะครับก็ เป็นแบบนี้เหมือนที่เขาให้มาจากโรงงานเลยเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ มันก็มีคุณสมบัติ2อย่างนะครับที่สามารถที่จะ ปรับได้นะครับ เผื่อแบบเบื่อแบบนี้ก็ไปใช้แบบธรรมดาบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูบ้างนะครับว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับในนี้ ก็คือ1ที่ให้มาก็เป็นดุม
Zaporizhzhia has come under missile
ฮะ
explosion
ค่อนข้างหนานะครับใส่นี้ ในนี้ มีดุมมาให้ด้วยนะครับ2อัน แล้วก็น็อตขนาด M 2.5 นะครับ5ตัวเอาไว้ยึดด้านหลัง นี่นะครับ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็น็อตขนาด M2 นะครับ มีมาให้ก็คือยึดติดมากันเนี้ย5ตัว แล้วก็มีสีดำมาให้อีกแล้วก็มีตัว เมียขนาด M2 ให้อีก10ตัวนะครับอีก12ตัวนะครับ แล้วก็มี ตัว M4 ล็อกนัทอีก4ตัวนะครับสีดำ2สีเงิน2ให้เยอะมากนะ แล้วก็มีตัว spacer นะครับ spacer มีมาให้4ตัว ก็มีแบบหนากับแบบบางครับแบบหนาก็ขนาด 2.5 นะครับ แล้วก็แบบบางก็คือหนา1มิลหนา1หนา1ฮะขนาด1มิลนะครับ
The UN
แล้วก็มีตัวแหวนสปริงให้อีกนะครับ
to wipe out $5 billion.
วิธีใส่ตัว spacer ใส่แบบไหนยังไงก็อยู่ที่ความยาวของล้อเราด้วยนะครับแล้วก็จะมีคู่มือมาให้นะครับดูได้ บอกวิธีการใส่ให้นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ ก็อันนี้ก็ ราคาของมันก็คือ คู่ละ1690นะครับแพ็กเกจมาเป็นแบบนี้นะครับกล่องมัน มีดุมมาให้นะครับก็คือว่า ถือว่าเป็นล้อคลาสสิกที่ สวยงามนะครับ มี2สีนะครับสีเงินเรารู้สึกจะรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้วันนี้มารีวิวสีดำ ก็ สวยแล้วก็สามารถที่จะทำได้ ปรับได้2แบบนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นี้มาให้ดู3แบบเลยเป็นแบบนี้ บูมก็ คิดเยอะนะครับเวลาจะออกผลิตภัณฑ์จะทำอะไรมาใหม่เนี่ยก็
President and states this is a much
ทำกันบ้านได้ดีนะครับว่าล้ออันหนึ่งก็สามารถที่จะ ปรับได้หลายแบบนะครับหรือถ้าเป็นโปรบิวก็สามารถปรับออฟเซ็ตได้แต่รุ่นนี้ปรับไม่ได้นะครับ นี่เป็นล้อคลาสสิกนะครับ
In jail,
ก็ ประมาณนี้อันนี้ตัวนี้เราก็ถ้าเกิดว่าใช้ไขแล้วก็ใช้ตัว M2 เนี่ยใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับ
And was arrested late
นี่ก็
Yangon while filming a flash mob,
หมดละมีแค่นี้
spontaneous demonstration through which Burmese people.
ครับเราก็รู้จักกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ล้อ คลาสสิกของ Boom Racing นะครับขนาด 1.55 นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับเรามี 4 ช่องทางในการติดตามก็มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับผมเอนะครับเดี๋ยวตอนท้ายมี ขึ้นให้นะครับเกิดฟังไม่ทันนะครับสวัสดีครับ